พระยศยิ่งยง ลาเพราะพระบริบาล จงสฤษ ดัง หวังวรหฤทัย
ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี องค์หน้าประหยัด
ในวันที่ 3 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ข้าพระพุทธเจ้า พลตรีจักรพันธ์ขันมั่น ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสามณฑลทหารบกที่ 27 พร้อมด้วยข้าราชการและประสบนิกรจิตอาสา มีความปลาบปลื้มปิติโสมนัสเป็นอย่างยิ่ง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโครงการจิตอาสา ตามแนวพระราชดำริเราทำความดีด้วยหัวใจร่วมใจ ประกอบกิจการสาธารณะ เพื่อประโยชน์สุขของชุมชนส่วนรวมเป็นพระราชดำริ ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่ทรงห่วงใยและทรงคำนึงถึงความอยู่ดีมีสุขของประชาชนเป็นสำคัญ จึงทรงมีพระราชปณิธานแน่วแน่ ที่จะทำให้ประเทศชาติมั่นคง และประชาชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้วยความจงรักภักดี จะยึดมั่นในการปฏิบัติดี รักษาชาติบ้านเมือง และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนตลอดไป
ถวายความเคารพ พระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี องค์หน้าไป วรพุทธเจ้า เรามโนและนิรักรา โลกภูมิบาภูมิอดิเร เอกบรมจักริน พระสยามิน พระยศยิ่งยง ปวงประชาเป็นสุขสารขอบันดาล พระประสงค์ใด ขออนุญาตเรียนเชิญประธานในพิธีประจำจุดด้านล่างบริเวณหน้าแถว เราทำความดีด้วยหัวใจ ออกหน้าไปยัด เอ้า
ลำห้วยเหนือนะครับที่ ตอนนี้ก็จะมีรถแมคโครนะครับได้เตรียมพร้อมนะครับชุดแรกเป็นตอนนี้นะครับบันทึกภาพร่วมกับท่านประธานและก็ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขามณฑลทหารบกที่ 27 นะครับชุดที่ 2 ขอเป็นนะครับจิตอาสา 904 นะครับชุดที่ 3 ขอเป็นตำรวจภูธรร้อยท่านผู้นำนะครับท่านผู้นำชุมชน ทั้งธนครนนงามเล็บพี่น้องที่อยู่รอบๆค่ายนะครับ ชุมชนรอบค่ายด้วยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับท่านผู้นำชุมชนทุกท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับท่านประธานชุมชน นะครับ
1 2 3 3 1 2 3
นะครับช่วยกันรื้อผักตบชวาเศษวัชพืชออกจาก ลำห้วยทางน้ำ ในช่วงที่มีฝนตกชุก นะครับก็จะทำให้น้ำไหลหลาก นะครับถ้าเราไม่รื้อผักตบออกมา เมื่อขวางทางน้ำแล้วน้ำก็จะล้นตลิ่ง ตอนนี้นะครับท่าน ประธานในพิธีนะครับ แล้วก็ท่านปลัดจังหวัดนะครับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆได้มา พร้อมแล้วนะครับที่บริเวณคอสะพานแห่งนี้ ลำห้วยเหนือของพวกเราพร้อมกับจิตอาสานะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาวิชาทหารชมรมกตัญญู นะครับตอนนี้ก็จะเห็นว่านะครับ พี่น้องประชาชนจิตอาสาหลายภาคส่วนนะครับได้ ร่วมกันหรือผักตบชวา เกิดขึ้นหนาแน่นและขวางทางน้ำ ขอบคุณ สำหรับวันนี้นะครับเราจะ หลังจากเมื่อสักครู่เราทำพิธีเปิดกิจกรรมไปอยู่ที่ ค่ายประเสริฐสงคราม ท่านพลตรีจักรพันธ์ขันมั่นนะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 27 พร้อมด้วยกิจการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับก็ได้ นำจิตอาสามาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันนะครับสิทธิรักษ์เหล่าเราวัฒนกุลนะครับท่านผู้จัดการประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับท่านเยาวเรศปฏิบัติงานนะครับในการทำกิจกรรม นะครับโดยเฉพาะกิจกรรมที่อยู่กับ ลำน้ำนะครับ เนี่ยเทศบาลเรานะครับร่วมด้วยช่วยกัน